หลังจากที่อั่นมานี่ก็กินบักกอก
หลังจากแล้วฉากเนาะ
เออเมื่อกี้ก็ได้ซ้ำกันอยู่เด้พี่น้องครับ
เสียงดังได้บัดนี้
พ่อผู้ใหญ่ว่าอะไรครับเมื่อกี้
ไม่เขาบอกว่าเสียงดังได้แล้ว
เสียงดังได้แล้ว
เสียงดังได้แล้ว
ถ้ามันไม่พอเดี๋ยวพ่อพ่ออย่าติดเครื่องขยายให้
โอ้ฟังจากปากพ่อผู้ใหญ่เลยครับเนี่ย
ว้าว มาแล้วครับ
เป็นยังไงครับได้รับบทสมเกียรติของพ่อ
เอามา
เบ้าแบบไหน
มอดพ่อเพชรบ้าน
ได้รับบทผู้ใหญ่นี่ไม่ธรรมดา
มาแล้วครับมาแล้ว
ผู้ใหญ่นี่คือผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชน
ใช่ครับ
อ่าต้องใหญ่ด้วย
โอ้จริงไหมครับ
ถึงจะเป็นผู้ใหญ่
จริงไหมครับ
แล้วถามเสียนนท์
เออถามเจียนนท์
ถามพี่ตนบอกครับ
ลาลาไปเสียบหน้าซับหน้าจักหน่อยก็ดีเด้
อาจจะลงสมัคร
ซับหน้าซับหน้าจักหน่อยให้มันเข้าท่าเข้าทางจักหน่อยสินะ
สจตู
โอ้ยเนาะ
ไม่ถึงลาบอก
เบียร์
ฮะเบอร์เบียร์ไปซับหน้านั่นล่ะมันดังรอบ
ไอเบียร์บอกพี่ปันพี่อยากแม่ค่ะรถให้ประกอบฉากนิดนึงพอเพิ่นกินบักฮอดสนุก
ฮะเพิ่นเอิ้นไป
มี
ครับไอ้กันชัยอยู่กรุงเทพโอน
ไอ้กันชัยกำลังเดินทาง
จังสีแล้วดาราดังเนาะน้ำหาตัวมา
พัดลมนี่ครับดีดี
หมดคือคุณแม่หลายค่ะไปเฮ็ดหยังมา
ย้อนเป็นย้อนยุ่งหลังดิ
เป็นตาห่อนเนาะพี่น้องครับห่อนนี่ดีห่อนแห้ง
ฟาดว่ามันดานลอย
ย้อนหลัง
มันคือดานลอยเถอะพอข่อยไหม
เอา
บ่ว่าแล้ว
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ขอเงินแม่มาสิบ่ได้เอากัน
เอาคือเอากล้องขึ้นทั้งเครื่อง
ยิงพี่ปอมแปมเซ็กซี่บ่ลูก
หัวตาสิ หันหน้าหนีเลยวะ
พอพี่เกียร์เนี่ย
ขอพี่เกียร์แน่มาสั่นว่า
ขอแก้วเนี่ย
ขอแก้วแน่ เอ้าพ่อสิเอาพี่เกียร์หรือแก้วครับ
ปอมแปมอุตส่าห์แต่งตัวกระชากไว้
แพ็กเบรกครับ
ครับครับ
เออ
ผักบ่
แพ็กเบรก
บัวแล้วว่าแพ็คเลย
พาดขาตั้งกล้องอันนั้นมันก็เท่เลย
เว้ยนางแมงมูเนี่ย
เพิ่นคือหากิน เพิ่นเพิ่นคือหากินไง
นี่
นี่
เออเอาสู่ไปน้ำกันครับพี่น้องยูทูบเบอร์เฮาแซ่บบ่ล่ะ
ดีใจหลายแต่ละวัน
กินกินมาม่าเนาะ
อยากจะบอกฟัง
ต้องเป็นไอ้ดิ
ไอ้ตัวละบางสิละเฮาหันบ่มักบทบาทนี้เลย
อืม
อย่างน้อยบัดนี้
เจ๊ไหนบ่ได้
เดี๋ยวไปแก้เพลงอะไรให้หลานได้เด้อ
แกเพลงอะไร
พ่อแหลมรักเกลียว
ขุนแผนเดินก่อน
เป็นเพลงลำเพิ่นบ่
น้องสาวพลบ่คำนาง
อ๋
คำนางนะของพี่อะไร
ของเน็ต
แกว่าร้องได้เหรอเถอะ
พรอำนาจ ร้องได้ ร้องยากเดะ
ลำเพลิน
ร้องยาก ร้องยากมาก
แม่หน่อยก็ร้องได้อะ
อ้าวเหรอ
คุณแผนเดินดง
เอาแหมจักหน่อยแหน่ คำนางพูเฮ้อข้าวแล้วก็ตบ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 มันว่าจั่งซี้ล่ะ
เอามองนี้เอามองนี้ดู
มันว่ายาก
อะไรนะ
มันว่ายาก อีหลี
ก็ไกลหรอก
แกะอยู่แล้วแหละ มันบ่ยากดอกเรื่องแกะ
มันเป็นทำนองลำเพลินครับ
มันเป็น บ่ เขาเจ้าเอิ้นใส่จังหวะใหม่ เขา adapt เขา adapt มาใส่จังหวะ อั่น
เป็นล็อก
เป็นร็อกแม่น
ก่อน
แล้วแต่ว่าร้องลำเพลินใส่
ล่าสุด
อืมลองได้นี่
แม่แม่หน่อย
ตาแก้วเพชรสิงห์
ทดสอบแหน่
อืมทำไมวะ
แต่บ่พอข้าวแล้วบ่ต้อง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 เติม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 
ตั้งแต่ต้นฉบับเพิ่นยังว่ามันร้องยาก
อืม
ยาก
มันสับคำ
เออ มัน
ต้นฉบับ
มันบ่ได้หันใจ หันใจบ่ถูกก็คือจบชีวิตแล้ว มัน มันยาก ยากอีหลี เพราะมันเป็นคำรัว อุ๊ย รถบ้านสุดยอดแรง
โอ้ยแม่รถบ้าน
เป็นใด
แม่รถบ้าน
รถบ้านเดะ รถพ่อคำมอด มันเป็นกลอน อั่น ขุนแผน อั่น เขาเอิ้นว่าหยังรึ พ่อใหญ่ เลาชื่อว่าหยังเกาะ ผู้ที่ร้องแหม เลาชื่อว่าหยัง
ลุงฟ้ากุลาใส
เลาชื่อพ่อ
แม่น้องสาว
พ่อหยังเกาะ
นั่น
กุลาก็คำนางคำคำนาง
อ้าย เพิ่นชื่อหยังเกาะ
พอลุงป้าพอลุงป่ากุลา
เออลุงฟ้าเออพ่อลุงฟ้าเลาร้องไว้ เออ ต้นฉบับก็มาอยู่ เลามาสอนอั่น
ต้นฉบับแล้วก็ว่ามันยากให้เนี่ยมันสับคำ
เลามาสอน อั่นแม่น ยาก ยากอีหลี แม่น
เหนือแต่บะลำใส่ในคนในใส่สมราคาค่ะจากบะลำเดือน
มาใครนี่ อันนี้
คือมันศัพท์
เจอกัน
น้องรู้แล้วนึกว่า
คำแบบศัพท์แรงอีหลี
ไปล่ำแทงเล่าเพียงเสียงข้างนอก
ก็สิให้น้องผมมาตามขวัญพ่อน้อยเขาแถมให้ในคันในเงินเดี๋ยวพ่อในพันในคันคำก็ได้กับใบละแบ่งมือสอง
นั่นแหล้ว พู้นน่ะ
ลำเพลินเดินดงบ่นี่
ป๊าด โอ้ ยากยาก มันมันศัพท์
คุณแผนเดินดงแม่นบ่
มันศัพท์คำ
แม่นบ่อ้ายคุณแผนเดินดง
แม่น
ไม่อยากก็ว่าเอาเปล่าน่ะมันยาก
เฮ้ย
แต่ลองไปลองมาก็เอาเปล่ามันก็ซ้ำๆกับกับเพลงอันนี้ล่ะ
ติ อ้ายว่าขุนแผนยากกว่า สำหรับอ้ายเดะ
มันสิมีคำยากหม้องสองสามคำหนึ่งเนาะแม่เนาะ
แม่หน่อยแม่หน่อยกับแกบ่เพลงนี่
อุ้ยปีหน้าต้องเปิดต้นนางเอกใหม่เลยได้เนาะ
สะพ่อเพิ่นร้องได้
อุ๊ย บ่ธรรมดาเดะนี่ แค่ลำเพลินธรรมดาก็ยากแล้ว ก็ต้องได้ทำนอง ได้คำ ได้อันนี้มันอีก
อันนี้คันลงล็อกบ่ถือคือไปเลย
แม่น
ทำนองไปเลย
เขาเอิ้นหยังเกาะ การร้องหมอลำก็คือร้องคำลาวเรานี่ล่ะ เว้า เว้าทั่วไปเรานี่ล่ะ
พอลงฟ้ามาแล้วก็ว่ากลอนลำนี้มันยาก มันต้องเรียนแบบว่า
แม่น
เรียนลิ้นมันต้องไปเพิ่นว่าแบบว่าลิ้นต้องอ่อนจั่งซี้แหมคำนา
อืม
ที่แรกน่ะก็มึนตื้อคือกันเด้เพลงนี่ล่ะว่าสิบ่แกะแล้ว
พอเห็นแล้ว เห็นใน TikTok แล้วเพลง
แต่หลังๆมาว่าเทื่อนี้เออ มันเริ่มได้แล้ว เริ่มท่อง ที่แรกก็ท่องไปช้าๆ
อืม
ท่องช้าๆไปซะก่อน แม่ก็ที่แรกเราก็หัดเอามือเดียวได้แม่หน่อย
อ่า
พากันท่องแล้วท่องเอาแบบ
มือเดียววะนี่แม่หน่อย
บ่ได้ท่องไวแบบท่องเอาแบบเป็นคำเป็นคำเป็นคำไปจั่งซี้แหม
ท่องเป็นคำเออแม่น เทคนิคของของแต่ละคน
เก่งเนาะ
โอ้เราบ่บอกกันเนาะสิมาทายใส่กัน
ยากอยู่ ยาก
เยียบบ่มีเบอร์ที่รักนะ
เรียนมาได้แล้วแล้ว
ผู้ใด เพิ่นเอิ้นแล้วบ่ อุ๋งอิ๋งจ้า
เอิ้นหนูแล้วเหรอ
อุ๊ย ไม่ได้กินมาม่าแหละ <laughs> บ่ได้กินซ้ำ
พ่อกันใส่บ่ทันมาอยู่เด้
หลังจากนี้ก็สิบ่ได้ส่วนเซเฮฮากันแล้วครับ ก็ได้สิเป็นคนใบ้ครับ
แซ่บแซ่บบ่
ป๊าด ออนซอนรถพ่อ อั่น คำมอดเนาะ พู้น ใช้งานได้จริงพู้นเดะ เน้นใช้งานอีหลีอะ ของแท้คัก
เขย่าเองค่ะดีนะ
พวกพี่น้องโอ้ยพี่น้องก็บอกกระตื้นก็ตกกระแตกบ่มีไผโทรผมพอเอ้ยกำลังเลือ
อีกถุงหนึ่งอะเขย่าเอง ไม่ได้เขย่าด้วยนะ
นั่นแหล้ว
กำลังก่อน
<laughs> คือว่าดี <laughs> ป๊าด
ม่วนเด้อ
แม่น มันต้อง ต้อง อั่น ท่องได้คักคักแน่แน่เนาะ จั่ง จั่งสิได้ปานนี้
แก่แท้แข็งแท้
สุดยอดคัก อืม ร้อน
โอ้ยอย่าไปดึงเจ็บ
แม่มันคันเขียวแล้วมันเหลว
มันเลยบ่เจ็บไปเลเซอร์หน
ฝากกดไลก์กดแชร์ครับพี่น้องครับ
ู
กด Subscribe ช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ อือ ทางพี่ลงคลิปแล้ว ทางพี่ลงคลิปอย่างเดียวเลย บ่ปากบ่ติงเลย แต่เก่าเว้านำหมู่อยู่เดะ
รุ่นแบตสิเบิดบ่
เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ